เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค
เอาไงนี่คดีนี้นี่ เพราะว่าผลตรวจอาวุธปืนปืนอัดลมมันจะเป็นปืนตามพรบอาวุธปืน ซึ่งผู้ครอบครองต้องมีใบอนุญาตป.4 มีไหม
Tak tahu.
อ๋อเพราะว่านี่ เสร็จก็ต้องมานี่ นายก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา พิมพ์มือ ก็ต้องรอส่งอัยการฟ้อง ไม่รู้น่าจะเสียค่าปรับที่ จะปืนแก้ปืนอัดลมไม่ใช่ปืน
อยู่ในข่ายปืนเถื่อนjugaเนาะ
ดูในผลตรวจหอพิสูจน์หลักฐาน นั่นแหละkita ไม่แจ้งข้อกล่าวหาแต่วันนู้นใช่ไหมเพื่อเอาปืนนี้แล้วก็ส่งไปให้ยาลาตรวจยืนยัน
Keluar.
อันนี้นี่ผลตรวจของยาลาเนี่ยคือไดมอนเนี่ย ส่งไปให้ยาลาตรวจ
Tak ada kuat alih lah dia.
ผล ตรวจ เนี่ยผลตรวจก็คือเนี่ยปืนยาวอัดลม ประกอบขึ้นเองยังเป็นเบอร์10เบอร์2ขนาด.22ยังมีขนาดแต่ไม่มีเครื่องหมายทะเบียน ก็แต่ก็เป็นปืนเถื่อน เยอะก็คือในลำกล้องเยอะก็มี ร่องรอยที่ว่ายิงมาแล้วหลังจากที่ว่าได้เช็ดล่าสุด แล้วก็ปืนของกลางที่หนึ่งกับลูกกระสุนปืนอัดลมเบอร์ 2.22 เนี่ย11 ลูก ยังเป็น อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนตามพรบอาวุธปืน2490มาตรา4วงเล็บ1แก้ไขโดย ฉบับที่3มาตรานี้ของกลางนี่เป็นชนิดและขนาดก็คือชนิดและขนาดเนี่ยนัมเบอร์2ขนาด .22 แล้วก็เป็นอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่แบบที่นายทะเบียนจะออกแบบอนุญาตให้ได้เนี่ย เดี๋ยวก็คือต้องมีป.4 แล้ว ที่ไปจะซื้อต้องไปขอป.3 แล้ว ก่อนจะมาขึ้นป.4 ตามกฎกระทรวงฉบับที่11ใช้ร่วมกันและใช้ยิงทำอันตรายแก่ชีวิต และวัตถุได้ Kalau nak arti dia ni macam dia tukar demo lah.
Tu ah.
นี่ยังมีความแรงของโยอยู่ เพราะว่าลูกกระสุนนี่โยไปยิง ตัวอย่างมาแล้ว ยิงเก็บ หมดแล้วตาเจาะเลยก็ ได้กลับมาก็ได้มาเฉพาะอาวุธปืนเนี่ย แล้วก็ร่องรอยขุดลบเครื่องหมายทะเบียนที่อาวุธปืน ก็เอาเป็นปืนเถื่อน
Pah nak ada pada kho.
ขอคืนแล้วก็ตัดเลยหมด
Tak kho itu tabian lagu mana?
พอทะเบียนก็ต้องไป เวลาแดมมูลาkalau ni nama ke nama wak tak boleh tak ต้องไปเวลาkita demo nak beli ปืนอัดลมsuku เนี่ย
Oh.
ได้ต้องไปขออนุญาตจากอำเภอก่อนนะถึงจะซื้อ Kalau ada orang nak jual, kalau
ก่อนซื้อ ก่อนซื้อ
tunggu hak orang tua yangปืนni orang tua nak pergi demo. Tapi orang tua ต้องมีป.4 นะ ต้องมีป.3 ที่ว่าได้มาครอบครองยังไงปืนนี้
แค่ปืนอัดลมอะ
อ๋อtu tapi dia ni diaเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ อืม
Demoจะยังไงหรือว่าจะมา รับทราบข้อกล่าวหาเลยไหมหรือว่าจะยังไง
แล้ว
นั่นแหละ kita
ยังไงยังไงอะเจ๊
tu ya kot MBM lah tak semua tu ni tinai boleh. ปกติkitaจะส่งหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
หมายเรียนเหรอโทรบุญเลย
ก็เลยตัวอย่างแอบแต่แอบอาสา นี่ที่นายยังไอดี
อ๋อ
ini แหละตอนนี้ที่นายมาวันนี้เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาพิมพ์มือสอบปากคำกันพอแล้วก็ต้องตรวจสอบที่อำเภอต่อบริษัทได้รับอนุญาตป.4หรือไม่ต้องอำเภอยืนยันตำรวจยืนยัน มาตาดอหรือว่าตาเจาะถ้าถึงบอกว่าตาเจาะก็ต้องอำเภอยืนยันการตาเจาะ เพราะว่าสำนวนต้องส่งไปอัยการ
Lagu mana tu?
เขาตู้ก็คือโทษเดียวกันเป็นปืนเถื่อนนะถ้าเป็นปืนเถื่อนทั่วไปมีแล้วหุ่นเละนะ ถึงไม่มีประวัติต้องโทษแต่ปีนี้ยังติดอยู่ที่ปืนอัดลมkita nak ayat kali tu memakaiแรกปกติkita เรียกว่าไม่มีปืนอัดลม
Allah, buat tunggu kebun. <laughs> Tunggu duduk le bagai kita อยู่ในสวนเรา
อ๋อ Tu ada ni เพราะว่าเนี่ย kalau yang baru เนี่ยถ้าสมมติว่า
Tunggu.
พิสูจน์หลักฐานจะบอกว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน ไม่ต้องเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา แค่เรียกเดโมไว้เป็น
Hmm.
ดีเลยจบ แปลแล้วแหละ แต่ว่าเนี่ยในเมื่อทางนู้นยืนยันว่าเป็นอาวุธปืนตามพรบอาวุธปืนซึ่งผู้ครอบครองจะต้องมีใบป.4 จะซื้อก็ต้องขอป.3
Tahu undang-undang lagu mana tu?
เนี่ยนี่ก็ส่งตัวไปลุ้นตัวจะปรับหรือว่าติดคุก Dan ayat tak boleh เพราะว่า
Siapa tikuk ah?
คดีอารมณ์kita tak payah sawak พวกhariเจอเคสนี้เคสแรกอะไร ปกติเราว่าปืนเถื่อนhabis kita boleh royak tuปืนเถื่อนปืนเถื่อนยังมีแล้วmulai yangมาฐานเดียวกันทั่วประเทศ ไม่รอด้วยเนี่ย9 เดือนแล้วไม่รอ duk semua kita duduk luar dah. Kalau รอ duduk luar มีแล้วpun duduk luar dah ayat ปรับไปไม่รู้จะ Pihak ni dia อาจจะปรับเป็นไปได้เพราะว่าเยอะเป็นแค่ปืนอัดลม
แล้วโยมแม่โยจะdengar apa lah kita apa dah ใช้ประโยชน์ใช้ใน ประเภท mana.
Ya tengok situ kita jangan อ้างเหตุผลhak kita dalam คำให้การ boleh, tapi อาการครอบครอง การครอบครองมูลอที่
แล้วก็ครอบครอง
kita salah mula dah.
Kito kena tak tahu situ.
Kita main KFD ni dia salah. Supaya kita ครอบครองยาบ้า kita ya sebelah ยาบ้า kita มีไว้เพื่อเสพเนี่ย Tapi ถ้าสมมติว่า kita มียาบ้า 1 เม็ดเพื่อนมาล่อซื้อ
Hok tu benar.
kita จะบอกว่าเพื่อนเสพได้ไง
<laughs> อันนั้นชัดเจน kata kita tahu salah.
ไม่เปรียบเทียบไงเปรียบเทียบอ่ะ
Oh.
เพราะว่าไอ้นี่ในเมื่อปืนนี่จะรู้แล้วเป็นของผิดกฎหมาย
Ni kita tak tahu eh.
Kita ไม่รู้ Kita ก็อ้างว่าไม่รู้ว่าปืนนี่อะไรคำให้การโดยkitaแต่งเรียกว่าจะไม่รู้ว่าปืนอัดลมมันต้องขออนุญาตตามระเบียบตามกฎหมาย
ไม่รู้ tak tahu. Tak tahu.
Oh, tahu nak beli dulu lah, kena beli tu lah.
Dia beli, dia mau beli dia ni.
Beli kawan go, memang buat.
Dia apa jual demo.
Buat tu kan buat ada ni tak ไปเอาแต่ในมาในอะไรก็ได้ไหมครับ susah ตัวเอง
No, beli. Web dia tak kena kali.
ก็จะเอายังไงเนี่ย
Oh, จะเอายังไง <laughs> Hok tu dah tu lagu mana tak tahu tu.
เพราะว่าถ้ามามอบตัวดำเนินคดี nak pergi orang macam ni. Pergi ini แต่สมมติว่าไม่มีเรียนมาจำต้องพาไปฝากขังนะลูก
Iya, letak mana?
Tak efek. เพราะว่าkalau
Oh ya.
kita pergi laki kita nak duduk demo boleh tak. Kalau kita tak kenal.
Oh.
Okey, kalau kita kenal tak apa, kita jamin diri. Okey, baik. Ni kita tak kenal, kita baru kenal ni di sini.
Tu itu nak panggil.
<laughs>
Kita biasa mari ยืนยัน
Pakai.
kata ถ้าสมมติว่า kita เรียกตัวหรือว่าต้องการตัววันไหน แต่แบบก็จะพามาพบ เพราะว่านี้นี่ต้องเซ็นชื่อนี่นะเพราะว่าถ้ามามอบตัววันนี้วันที่15ต้องมาเซ็น ก็วันที่1เดือนหน้าก็ต้องมาเซ็นถ้าสำนวนเสร็จเรียบร้อยต้องไปที่อัยการ Kalau buat jamin sini di อัยการ kena cari jamin pula. นี่ก็อย่างขั้นตอนการดำเนินคดี น่าจะbayarปรับ Tapi itulah dia kita kan ยืนยัน 100% ก็ได้ เพราะkita esok buat คดีเพื่อดม
Siap juga.
ครับโอ้
Oh,
บทที่ตาเงิน
9 เดือน
กา
Oh, alhamdulillah minta dekat mulut.
เพราะว่าดูสภาพแล้วเพราะว่าซูเปอร์ปืนไทยประดิษฐ์ปืนไทยประดิษฐ์อายปลาอ่ะนี่ปืนเถื่อนนะ
Tu lah.
Tapi benar nak poh pom.
ปืนปากกาtu.
Oh, lah ใช้
Kalau turut
ใช้ดินปืน
ปืนเถื่อนjuga. เพราะว่าวัดdiri ป่ะนี่ก็ไม่ใช่วัดdiri ไม่ใช่ว่าปืนจากร้าน
Hak ni แรง
ฮะ
ดินปืนdah ada.
ปืนนี่วัดdiri dah kan? Bukan ปืนห้าง
Ada jual hang tu.
Ni ปืนนี่
Ha,
Oh, ada.
สำเร็จ
อ๋อ นั่นแบบที่ว่าเดี๋ยวต้องขอถ้าปืนห้างเดี๋ยวก็ต้องมีทะเบียน
Ni yo
Baru tengok.
Ni yang มาส่งเป็นชิ้นส่วนมา
อ๋อ
มวย
ประกอบ
ประกอบบ้าน
เพราะว่าkalau dia ก็อย่างนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีแรงอัด แรงอัดโดยใช้อัดลม หรือว่าแรงอัดแก๊ส
Tak tahu.
Mak tu ala dia ni.
Mak tak lalu.
Ha, cuma tak ada hal dia tu.
Wak lah ke mana.
เพราะว่าdia tak sudah.
Oh.
เพราะว่าkalau kita tak buat, pada buka juga เร่ง tengok barang ni. ก็อยากจะ kalau ทางครั้ง buat tak apa, ya จบแล้ว kita dah tak boleh sana, ya tu yang buang kat buka ni dia paling. Main dia. Nanti hak mudah-mudah nanti dah.
Kita duduk belakang rumah lembaga kita. <laughs> Mugo duk make wasalok tak de tu.
Kalau tu kita telefon dia tak ada.
Oh, lama banyak lagi dah. Ada. Ada. Ada buat rosak.
นะ